จริงๆแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้
ค่ะ
จะมีตำนานงูจงอาง
ใช่ เขาบอกเลยว่าตรงนี้มีงูจงอางนะคะอยู่ใต้ต้นกลาก
อืม
ซึ่งติดติดกับไอ้ที่หิ้งของพี่เลยใกล้ๆกันเลยนะ
ครับ ฮะ
ต้นใหญ่มากก็อายุเผลอพอๆกับต้นมะขามเนี่ยค่ะ
ครับ ต้นมะขามเนี่ยแหละอ่า
ช่วงที่คุณแม่ตอนเด็กๆคุณแม่พี่เด็กๆนะมีพี่ชายอายุสิบกว่าสิบกว่าขวบ
ครับ ฮะ สิบกว่าขวบ
ใช่ แล้วเขาว่าคนละแวกแถวนั้นน่ะจะได้ยินเสียงงูจงอางร้องตอนกลางคืน จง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 เพราะเหมือนไม่น่าหน้าผสมพันธุ์ของเขาอะ
ครับ
ตอนนี้พี่ชายว่าไงป่ะคือเหมือนรำคาญอะร้องบ่อยอะเขาก็เหมือนด่าไปอะ
อืม
ด่างูจงอางตัว
ใช่ก็ด่าสาดเสียๆค่ะ
ครับ
พอด่าปั๊บตื่นเช้ามาป่วยเลยค่ะ
ไว้
ไม่เกินสามวันเสียชีวิตค่ะ
ฮะ
แล้วเราแบบรู้ก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากไปแตะต้องเขาเลยเพราะว่าเขามีจริงตรงนั้น
อืม
เขายังอยู่ตรงนั้นด้วยทุกวันนี้ยังอยู่ตรงนั้น
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้น